ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่คลับไก่ชนค่ะ ไก่ชนไทยเนี่ยก็คือไก่สายพันธุ์ไทยแท้นี่แหละค่ะ มีการพัฒนามาเรื่อยๆ เป็นไก่ขนาดกลาง มีน้ำหนักตัวประมาณ สาม กิโลกรัมค่ะ ลักษณะเชิงชนของไก่ไทยเนี่ยมักจะมีเชิงชนในสไตล์ดุดันเดินประชิด ล็อกคอ ตีตัวมุดมัด และก็มุดลอดทะลุขาถือว่าเฟี้ยวเชียวค่ะ วันนี้ใน อี พี หนึ่งเราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับไก่เหลืองหางขาวว่าเขาจะมีลักษณะเป็นแบบไหนมาชมกันค่ะ ลักษณะเด่นของเขาก็คือไก่ชนตัวผู้ค่ะ ก็จะมีขนสร้อยต่างๆ เป็นสีเหลืองหางแนบชิดสลวยสวยงามค่ะ โคนปีกหางและกลางหางเนี่ยก็จะมีสีขาวล้วน ส่วนปลายหางก็จะมีสีดำ โดยมีขนขาวแซมเล็กน้อยอยู่ สาม จุดด้วยกัน นั่นก็คือ หนึ่ง ขนหัวบริเวณท้ายทอย สอง ปีกทั้งสองข้าง และ สาม บริเวณข้อขาทั้งสองข้างค่ะ ส่วนพื้นตัวก็จะมีสีดำตลอดทั้งตัวนะคะ ส่วนสีของปากสีแข้งสีเล็บและสีเดือยก็จะมีสีขาวอมเหลืองคล้ายๆกับงาช้างนั่นเอง จะงอยปากค่ะ ด้านบนเนี่ยก็จะมีร่องน้ำ ดวงตามีสีเหลืองอ่อนและใส ส่วนในตาขาวค่ะ สามารถมองเห็นเส้นเลือดแทรกอยู่ได้ชัดเจน ซึ่งก็เรียกว่าตาปลาหมอค่ะ ส่วนไก่ตัวเมียเนี่ยก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับตัวผู้นี่แหละค่ะ แต่หางของเขาจะมีสีดำตลอด และปลายขนพื้นลำตัวเนี่ยมักจะมีสีขาวเล็กน้อย ส่วนสีของปากสีแข้งสีเล็บก็จะมีสีคล้ายๆกับไก่ชนตัวผู้นั่นเองค่ะ และทั้งหมดนี้เป็นสาระดีๆจากคลับไก่ชนค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตาม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราคลับไก่ชนด้วยนะคะ เราจะมีสาระดีๆมาฝากกันทุกวันค่ะ